คันนี้เขาเป็นตัว New MAZDA สอง ดีไซน์ด้านหน้าค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ เป็นจอแบบทัชสกรีนเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังขณะที่เราถอยจอดด้วย คันนี้รายได้เพียง หมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็สามารถซื้อได้แบบไม่ต้องมีคนค้ำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแนนไนตัส by เก่งพระรามเก้านะคะ พบกับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น อี พี แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับรายการแนนไนตัสก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีในปีนี้ด้วยค่ะและในวันนี้นะคะแนนเลือกรถที่คิดว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านมาให้ชมกันค่ะ และรถยนต์ในวันนี้นะคะเป็นรถยนต์ MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Connect ปี สองพันสิบแปด สีดำ Jet Black คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะเขาก็จะเป็นรถยนต์สไตล์แฮชแบ็ก ห้า ประตูที่เน้นในเรื่องของความอเนกประสงค์ แล้วก็สามารถขับขี่ได้ทุกวันแบบ Daily Use เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันในส่วนของดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหน้านะคะ คันนี้เขาเป็นตัว New MAZDA สอง ดีไซน์ด้านหน้าค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ กระจังหน้านะคะก็สวยงามค่ะ รูปลักษณ์นะคะ ชัดเจนมากตรงนี้เป็นแบบโครเมียมนะคะ บริเวณตรงกลางก็เห็นเป็นโลโก้ Mazda แบบโครเมียมอย่างชัดเจน ไฟคู่หน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มี Daytime Running Light ให้หนึ่งคู่ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกหนึ่งคู่บริเวณกันชนค่ะ รูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะทันสมัยมากๆ เดี๋ยวเราลองชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าขุมพลังของเจ้า MAZDA สอง คันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี และเป็น Sky Active Technology ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นนวัตกรรมเครื่องยนต์ที่มีเฉพาะในแบรนด์ MAZDA เท่านั้นค่ะ สภาพภายในห้องเครื่องนะคะ บอกเลยค่ะว่าสะอาดตัวถังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานหน้าฝากระโปรงตรงนี้นะคะ ฉลากมอกก็ยังอยู่ครบถ้วน จุด คิว ซี ที่แต้มสีจากโรงงานต่างๆ ก็อยู่บริเวณจุดเดิมทุกจุดเลยค่ะ แบตเตอรี่ทำงานปกติค่ะ สตาร์ทชึ่งเดียวติด เรียกได้ว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างและด้านหลังต่อ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ รูปทรงสวยงามตามแบบฉบับของแฮชแบ็กห้าประตูเลยค่ะ เส้นสายของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดูโดดเด่นสวยงามค่ะ มาพร้อมกับล้ออลลอยสีเทาดำขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ยางใหม่ปีใหม่นะคะ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ กระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวบริเวณกระจกข้างค่ะ สามารถเปิดปิดได้จากปุ่มเล็กๆที่อยู่ด้านข้าง บริเวณมือจับประตูตรงนี้นั่นเองค่ะ ซึ่ง Immobilizer ตรงนี้ก็จะทำงานควบคู่กับระบบ Engine Start Stop ที่อยู่ด้านในรถยนต์ค่ะ เดี๋ยวแนนพาไปชมในส่วนของดีไซน์ด้านหลังต่อค่ะ ดีไซน์ด้านหลังของเขานะคะ ก็ดูเข้ากันกับตัวรถทั้งหมดเลยค่ะ บริเวณด้านบนนะคะ เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามสีดำเสน่ห์ของเขาก็คือเขาเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ภายนอกภายในสีดำหมดเลย เรียกได้ว่าคลุมโทนกันเลยทีเดียวค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม บริเวณสปอยเลอร์ท้ายตรงนี้นะคะ เหนือกระจก มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง เซ็นเซอร์ถอยและกล้องมองหลังก็มีให้ครบถ้วนเพิ่มความสะดวกสบายขณะถอยจอดด้วยค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็เป็นโลโก้แบรนด์ Mazda บอกรหัสเครื่องยนต์ Skyactiv Technology แล้วก็บอกชื่อรุ่นอย่างชัดเจนเป็นแบบโครเมียมค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ เป็นไฟท้าย สอง ชั้นแบบนี้มองได้อย่างชัดเจนนะคะ เวลากลางคืนนั่นเอง เดี๋ยวเราลองดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างค่ะ ว่าคันนี้เนี่ยจะสามารถจุของได้มากน้อยเพียงใด ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแฮชแบ็กห้าประตู แต่พื้นที่ในการเก็บของเนี่ยค่อนข้างเหลือเฟือเลยค่ะ สามารถวางของจุของได้เยอะ วางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆก็ยังได้ค่ะ ด้านบนนะคะ มีถาดรองให้แล้วเรียบร้อยเพื่อความสวยงาม แม่แรงยางอะไหล่อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะคะสำหรับคันนี้ และที่สำคัญตัวถังนะคะ ฝาท้ายหัวน็อตเม็ดอาร์คร่องต่างๆ เดิมๆเลยค่ะซีลยางเดิมทั้งหมด ไม่เคยมีประวัติโดนเฉี่ยวโดนชนหรือประวัติอุบัติเหตุ เรากล้ารับประกันให้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของดีไซน์ทั้งหมดนะคะ ภายนอก เดี๋ยวแนนจะลองพาไปชมในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานภายในกันค่ะ โทนของเขานะคะ อย่างที่แนนบอกมีเสน่ห์มากๆเลย เพราะว่าทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของเขาเป็นสีดำตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำรูปทรงโอบกระชับ body ของเรานะคะ เป็นทรงที่ดูสปอร์ตค่ะ มีตกแต่งเพียงเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่เป็นแถบสีเทาเมทัลลิก คันนี้นะคะ วิสัยทัศน์ในการมองถนนต่างๆของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ ไม่มีมุมอับใด ๆ เลยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ระบบที่ใช้สำหรับคำสั่งเสียงบริเวณด้านซ้าย สามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยด้วย ฝั่งขวาตรงนี้นะคะ เขาจะเป็น Cruise Control หรือว่าเป็นระบบควบคุมความเร็วขณะวิ่งทางไกลนั่นเองค่ะ ตัวหน้าปัดมาตรวัดเรือนไมล์นะคะ ตรงกลางเขาก็จะมีจอเขียนไมล์ที่บอกเป็นรอบของเครื่องยนต์นั่นเอง ของเราเนี่ยเรารับประกันไมล์แท้นะคะ และด้านหน้าบริเวณนี้นะคะ เขาก็จะมี display pop-up ที่เป็นแบบใส ไว้สำหรับให้ผู้ขับขี่เนี่ยมองค่าต่างๆ อย่างเช่น ความเร็วขณะที่เราขับขี่นั่นเองค่ะ ตรงนี้มันสามารถ pop-up เปิดปิดได้ ซึ่งน่าจะโดนใจนะคะ เป็นดีไซน์ที่เหมาะกับวัยรุ่น ถัดมาด้านนี้นะคะ เขาก็จะเป็นระบบควบคุมเกี่ยวกับระบบแอร์ซึ่งเป็นแบบมือปรับหมุนทั้งหมด สามารถใช้งานได้ง่ายๆ standard เลยค่ะ และที่แนนชอบมากสำหรับ Mazda นั่นก็คือช่องแอร์ค่ะ เพราะเขาสามารถหมุนปรับได้แบบ สาม ร้อยหกสิบ องศาเลย ร้อนตรงไหนก็คือปรับไปเป่าตรงนั้นได้เลยค่ะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีโหมดสปอร์ตให้ด้วย เพิ่มความสนุกในการขับขี่นั่นเองค่ะ ฟังก์ชันความบันเทิงนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมี Center Display ขนาด เจ็ด นิ้ว เป็นจอแบบทัชสกรีนนั่นเอง ซึ่งจอตรงนี้จะเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังขณะที่เราถอยจอดด้วย ตรงกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็น Center Commander ก็คือเป็นปุ่มควบคุมจอนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันที่รองรับนะคะก็จะมี Radio เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราได้ เพิ่มเติมได้ในส่วนของ ยู เอส บี แล้วก็ AUX นะคะ มีช่องใส่ ซี ดี ให้อยู่อีกหนึ่งช่องนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีช่อง power outlet หนึ่งช่องค่ะ ไว้สำหรับชาร์จแบตมือถือหรือว่าเชื่อมต่อกับกล้องหน้ารถนั่นเองค่ะ ที่วางแก้วที่วางของเล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็ครบถ้วนค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ เป็นเก๊สำหรับเก็บของเก็บเอกสารต่างๆค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานของผู้ขับขี่นะคะ เดี๋ยวแนนจะลองไปนั่งในส่วนที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง เพื่อดูพื้นที่ใช้สอยของเขากันค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็ลองมานั่งในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังแล้วค่ะ Headroom เนี่ยคือนั่งสบายมากเหลือๆตามแบบฉบับแฮชแบ็กห้าประตู โดยรวมแล้วก็ยังนั่งได้สบายๆค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นแบบเบาะหนัง เช่นเดียวกับเบาะคู่หน้าเลย ตัวเบาะเนี่ยใหม่มากไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยค่ะ นั่งนุ่มสบายนะคะ ตัวเบาะตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าไม่มีผู้โดยสารด้านหลัง สามารถปรับพับลงมาแบบ สี่สิบ หกสิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้อีกค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นฟังก์ชันของเขานะคะสำหรับ MAZDA สอง ตรงนี้ แอบบอกนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ รายได้เพียง หมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็สามารถซื้อได้แบบไม่ต้องมีคนค้ำเลยค่ะ และยังสามารถซื้อได้ทุกอาชีพอีกด้วย ล่าสุดนะคะสำหรับใครที่ต้องการกู้ร่วมเพื่อรวมกรรมสิทธิ์คู่รัก แอล จี บี ที คิว ก็สามารถกู้ร่วมกันได้แล้วนะคะ อันนี้ใหม่ล่าสุดอัปเดตจากธนาคารเลยค่ะ อยากทราบราคาและก็เรทผ่อนของเขาแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวแนนพาไปชมราคาแล้วก็เรทผ่อนกันเลยค่ะสำหรับราคาของรถยนต์ MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Connect สีดำ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เรทผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท และยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด การรับประกันหลังการขายเราก็มีwarranty ซ่อมศูนย์ให้ สอง ปีเต็มนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็กล่อง อี ซี ยู ค่ะ ยังแถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยอีกด้วยค่ะ คันนี้บอกเลยนะคะว่าเครดิตดีสามารถออกรถศูนย์บาทได้เลยค่ะ บริการอื่นๆนะคะ ก่อนส่งมอบรถยนต์เราก็จะมีการคาสปารถยนต์ให้ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน แถมในส่วนของบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ในวันรับรถอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คาดว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านกับรถยนต์ MAZDA สอง คันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนและศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระรามเก้าด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ